ซุปหน่อไม้พี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า ครกบักใหญ่เด้อ โอ้ ครก ครกบักใหญ่แต่หน่อไม้หลาย เฮ็ดใส่ยานางเรียบร้อย ใส่ผักอีตู่เรียบร้อย ซุปเท่านั้นแหล้ว ซุปเบิดเลยมื้อนี้บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดจัดจ้านคักดอก คั่วพริกอ่อน แนวกินแลงพี่น้อง แนวกินแลง ใส่ผงปรุงรสลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ข้าวคั่วลงไป อื้อ ใส่แล้วแนวแกะ ใส่ข้าวคั่วลงไปนำพี่น้อง บ่มีงาก็เอาข้าวคั่วนี่ล่ะ หอมคือเก่า ใส่ส่ำนี้ น้ำปลาลงไปเล็กน้อย ช้อนหนึ่งนี่ล่ะ น้ำปลาร้า ปลาร้า อั่น เฮ็ดใส่ อั่น อูหน่อไม้แล้ว แต่ก็เพิ่มเติมจักหน่อยแล้วก็สิชิมเบิ่ง เป็นตาแซ่บเดะพี่น้อง โดนแล้วนะบ่ได้กินน่ะ ยายบ่ได้กินโดนแล้ว แต่มื้อนี้ก็เลยสีคิดอยาก ต้มหน่อไม้ เทิงต้มเทิงนึ่งใส่ถุงไว้ ยายก็เลยเอามา เอาช้อนส้อมเคี่ยนเคี่ยนเคี่ยน ชิมก่อน ความเผ็ดพอดี บ่เฮ็ดเผ็ดหลาย บ่นัวปลาร้าปานใด ใส่เบิดส่ำซะ อื้อ คันเค็มแล้วเอาคืนบ่ได้เดะ มันบ่แซ่บพี่น้อง หอมเข้าไป สะระแหน่ ผักชี ต้นหอม ผักชีใบเลื่อย อู้ย ตำยั่วยั่ว โอ้ย เหี่ย หอมข้าวคั่ว ตีตะครกน้อยน้อยโพดว่ะ ขออนุญาตชิมอีกครั้งจ้า ยังขาดผงชูรสอยู่ อืม ใส่ไปเยอะๆเลย ปลาร้าสงสัยสิได้ใส่เบิด จั่งซี้ล่ะมันบ่มีการ เป๊ะๆดอกพี่น้องมันต้อง ปากเรานี่ล่ะ น้ำปลาบ่ใส่อีกแล้วใส่แต่น้ำปลาร้าพอ กับผงชูรส แซ่บแล้วแซ่บแล้ว พร้อมคุยพี่น้อง เรียบร้อย ใส่จานนี้ล่ะ เละลงไปเลยเบ้ย สุดยอดสุดยอดพี่น้อง ขวดเอาเบิดเบิดก่อน แซ่บอยู่นำครกตั่ว เรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้องโจโก้ ใส่บักพริกอ่อนเด้อพี่น้องเด้อ พริกอ่อนพริกพริกอ่อน ยายบ่ได้ใส่พริก ป่นยายใส่พริกอ่อน พริกหน่วยเขียวๆแบบนี้ ยายขั่วใส่ อึบ มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า เรียบร้อยแล้ว เสร็จ บริบูรณ์ ส่ำนี้ล่ะพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันข้าวร้อนๆมาเบิ่งเด้อนี่ นี่ข้าวก็ร้อนๆนึ่งใหม่ๆเบ้ยคักขนาดเลยพี่น้องมาเด้อ ส่ำนี้ล่ะพี่น้องมาคุยนำกันจ้า